จะมือใหม่หรือมือโปรก็ขับคันนี้ได้หมด ก็นี่มันรถนะคะ
ตาให้มาบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริง และตรวจสอบให้ดีนะครับ
มาดู Toyota Corolla หนึ่งจุดหก รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ คันนี้เป็นสามห่วงนะครับ เครื่องวิ่งดีใช้งานปกติ เกียร์ Auto รถใช้น้ำมัน แอร์เย็น ช่วงล่างปกติ ภาษีพรบปี หกเก้า เล่มทะเบียนพร้อมโอน เลขทะเบียนสลับออกนะครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น แล้วก็ระบุไว้ว่างดต่อนะคะ แต่ที่แน่ๆ เจ้าของระบุว่ารถใช้น้ำมัน คำว่าใช้น้ำมันตรงนี้นี่ผมเคยพูดอยู่ประจำอยู่แล้วว่า ใครที่เขียนว่ารถใช้น้ำมัน มันไม่ได้บอกว่าเคยติดแก๊สหรือติดแก๊สหรือไม่นะครับ คันนี้ผมเอามาให้ดูเพื่อให้เป็นตัวอย่างด้วยส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าหากไปดูในรูปของเล่มที่เขาถ่ายมา สิ่งหนึ่งที่จดไว้อยู่ในเล่มนี่ก็คือติดแก๊สนะครับ แล้วรถเคยเปลี่ยนเครื่องมา แล้วก็ออกเล่มใหม่แทนเล่มชำรุดอีกด้วยซ้ำ ดังนั้นประเด็นก็คือเราจะต้องอาตรวจสอบดูว่าแก๊สติดตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เครื่องเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เปลี่ยนมานานแค่ไหน ถังแก๊สเหลืออายุเท่าไหร่ พวกนี้ลองตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบกันให้ดีๆ ทีนี้ว่าจากท้ายรถเนี่ยไม่เห็นถังแคปซูล น่าจะเป็นถังโดนัทหรือเปล่าก็ต้องดูละนะครับ หรือไม่เขาเอาออกแล้วแต่ไม่ได้ไปจดแจ้งยกเลิก ก็ต้องลองดูให้ละเอียดนะครับ แต่ถ้ามันยังมีอุปกรณ์อยู่ครบ แต่มันใช้งานไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหากต้องการใช้แก๊สก็คือต้องทำให้มันกลับไปใช้งานได้ หรือไม่ก็คือเอาออกนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นมันใช้ไม่ได้ มันก็คือจะเป็นภาระของรถและการดูแลรถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนครับ ขอได้ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลให้ละเอียด พร้อมกับเล่มครับให้ละเอียด แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็เขาบอกงดต่ออยู่แล้วนะครับ ก็รับได้สนใจก็ไปดูรถครับ หลังจากขอวิดีโอคอลแล้วก็ไปตรวจสอบรถตัวจริงกันดูอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ต้องการขอวิดีโอคอลก็ลองติดต่อเจ้าของดูครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Nissan Sunny Neo กันครับ หนึ่งจุดหก นะครับ คันนี้รถปี สองพันหนึ่ง ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ น้ำมันล้วน เคยติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สก็ลองตรวจสอบกันในเล่มดูอีกทีหนึ่งนะครับ รถใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็น เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า รถมือสองขายตามสภาพ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ขอดูเล่มครับ ติดแก๊ส หรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ เพราะคำว่าใช้น้ำมันล้วนไม่ได้บอกว่า ติดแก๊สหรือเคยติดแก๊สหรือไม่นะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดนครปฐมครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในการรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Toyota Camry กันครับ เป็นรถปี สองพันสอง ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มีนิดเดียวเองนะครับ ก็คือโฉมผู้นำเครื่อง สองจุดสี่ เบนซิน เกียร์ Auto ไม่ติดแก๊ส แต่เคยติดแก๊สหรือไม่ ลองตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจดูรถได้ เท่านี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ ปีภาษีไม่ได้บอก รายละเอียดอื่นๆไม่ได้บอก ก็ดูจากรูปครับ แต่รูปก็ลงไว้ไม่เยอะมากนักนะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มันคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้มีจริงเป็นเบื้องต้นหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วขอได้ก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลให้ละเอียดครับ ขอดูกลางวันในที่สว่างๆนะครับ ขอดูเล่มครับ เคยติดแก๊สหรือไม่ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบเช่นกันครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่อยู่ในเล่มทุกหน้าดูให้ครบถ้วนดูให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปดูรถตัวจริงกันหรือไม่ ส่วนราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูอีกทีนึงครับ รถอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ คันนี้ท่านไหนสนใจ ก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ราคาด้วยความที่ค่อนข้างจะต่ำ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องตรวจสอบกันให้เยอะขึ้นนะครับ จะให้ดีก็คือมีผู้เชี่ยวชาญไปดูด้วยจะดีที่สุดครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Honda Accord ครับโฉมประวาน จี เจ็ด รถปี สองพันสาม ครับ คันนี้เป็นเกียร์ Auto เครื่องดี เกียร์ดี ขับใช้งานได้ปกติ ภายในสวย แอร์หนาว ภาษีปี หกเก้า เล่มชุดโอนครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ บางรูปก็อาจจะมืดอาจจะย้อนแสงบ้าง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับขอในที่สว่างๆนะครับ กลางวันครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็เล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ อะไรยังไงก็ตรวจสอบกันให้ครบครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้คือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องตรวจสอบเยอะนิดนึง สีอาจจะไม่ดีเด่มากนักสักเท่าไหร่นะครับ รูปไม่ชัดเจนก็ต้องไปดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องสีนี้ผมพูดอยู่เสมอว่าตัวจริงเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์ได้นะครับ ส่วนการต่อราคาก็น่าลดเลยครับ เราจะได้รู้ว่ามีงานเก็บอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมาโคราชครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจอยู่แถวนั้นก็แวะไปดูรถกันครับ ตรวจสอบรถและเอกสาร อ่า แล้วก็เล่มให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยให้ละเอียด ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ เรามาดู Nissan Teana ครับ รถปี สองพันเจ็ด ครับ คันนี้จดปี สองพันแปด เครื่องยนต์ วี หก สองจุดสาม เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างหนึบ แอร์เย็น สีสวย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน เบาะปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ รถมือสองขายตามสภาพเกียร์ Auto นะครับ คันนี้เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าโล น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ภาษี สิบเจ็ด มีนาปี หกเก้า ครับ ก็เหลืออีกหลายเดือนอยู่ครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนให้ละเอียดครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ รถอยู่ซอยสแกงาม สิบแปดถึงยี่สิบ พระรามสอง กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาขอย้ำเตือนใน เอ่อ เรื่องนี้กันหน่อยครับ เพราะว่าหลายวันมานี้เห็นประเด็นปัญหาที่มันเด้งขึ้นมาให้ผมเห็นใน เอ่อ ออนไลน์ครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของการโอนรถแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาครับ มีผู้ขายบางรายที่ไม่ซื่อตรง แล้วก็ไม่ได้บอกรายละเอียดบางอย่างให้กับผู้ซื้อทราบผู้ซื้อบางท่านก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปสังเกต เวลาซื้อรถไปก็เกิดปัญหาตอนที่เราจะไปโอนครับ สองอย่างนี้ที่ผมจะพูดถึงว่ามันจะต้องตรงกับในเล่ม เวลาไปโอนถึงจะไม่มีปัญหาเป็นหลักๆเลยนะครับ สองอย่างนี้ก็คือเลขเครื่องเลขตัวถังครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเวลาเราไปซื้อรถมือสองก็คือเราต้องตรวจสอบเลขเครื่องกับเลขตัวถังของรถให้ตรงกับในเล่มนะครับ ต้องตรงเท่านั้นนะครับ ไม่ตรงท่านจะโอนไม่ได้ และเมื่อท่านโอนไม่ได้ในบางครั้งอาจจะเป็นช่องว่างของให้ผู้มีอำนาจผู้มีหน้าที่เขาทำผิดกฎหมายหรือชักชวนท่านในการทำผิดกฎหมายซึ่ง หลายๆท่านก็จะต้องจำยอมในการที่จะต้องทำผิดกฎหมาย เพราะมันจะเป็นเรื่องยากในการที่จะไปแก้ไขกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะยังมีเรื่องของ สิ่งอื่นๆครับที่มันจะต้องจดแจ้งลงเล่มก่อนก่อนที่เราจะไปโอนกันนะครับไม่งั้นก็จะโอนไม่ได้อีกเหมือนกันครับ เช่นสีอุปกรณ์ตกแต่งเสริมเพิ่มเติมที่กฎหมายกำหนดหรือระบุไว้ว่าจำเป็นจะต้องแจ้งเพิ่มเติมไม่ว่าท่านจะดัดแปลงอะไรของรถนะครับ ก็พยายามตรวจสอบกันให้ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่มีปัญหาและเราจะได้ไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายใน เรื่องนี้กันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับเรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดีก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ